เพื่ออะไรเนาะ ที่โค้งแล้วก็มานี่ ต้องมีสูตรของเขาแหละ ของ
รักลูกรักลูก
โรงงาน
รักลูก
มันต้องมีอะไรแหละเขาถึงทำมา
มันรักลูก
วันนี้เปลี่ยนเป็น ท่อเทอร์โบนะครับ เขาใส่โมโกมาให้ด้วย
ให้หยุดถือ เหนื่อยแล้ว
ท่อจากท่อเดิมนะครับเป็นท่อผ่าของเทอร์โบนะครับ ใส่แล้วเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ยังไม่พอนะครับเจ้าของก็ ทดสเตอร์หน้าจาก15ฟันนะครับมาเป็น14ฟัน ส่วนด้านหลังก็อนุรักษ์ของเดิมนะครับ37ฟัน37 ส่วนช่างที่ใส่ท่อของเราวันนี้นะครับ อะไรนะบอกมาที่ลูกค้า ฮะมือไม่อะไรนะ
มือไม่ดัง
มือไม่ขยับ พูดเล่นครับแซวเล่นนะครับ ฟังเสียง